สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปชมรีวิวเชิงลึกของหนึ่งในปืนพกที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น Beretta M เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา เอ็ม เก้า ได้รับความไว้วางใจจากทั้งกองทัพ หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและผู้ชื่นชอบอาวุธปืนทั่วโลก และตอนนี้ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า Beretta ได้คงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือระดับตำนาน พร้อมเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆที่ทำให้มันสามารถแข่งขันในตลาดปืนพกสมัยใหม่ได้อย่างเต็มภาคภูมิ งั้นเราไปดูกันเลยว่ารุ่นใหม่ของ Beretta M เก้า ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากภายนอกกันก่อน Beretta M เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษารูปลักษณ์คลาสสิกที่แฟนๆ คุ้นเคยและชื่นชอบไว้แต่ได้เพิ่มรายละเอียดที่ดูเฉียบคมขึ้น ตัวโครงยังคงทำจากอลูมิเนียมอลลอยคุณภาพสูง ทำให้มีความทนทานแต่ยังคงน้ำหนักเบา ด้านสไลด์ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีร่องจับด้านหน้าและด้านหลังที่เด่นชัดขึ้น เพื่อให้จับได้มั่นคงขึ้นระหว่างเช็คกระสุนหรือเลื่อนสไลด์ พื้นผิวภายนอกเคลือบแบบด้านที่ช่วยลดรอยนิ้วมือและรอยขีดข่วน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานระยะยาว ด้ามปืนได้รับการปรับให้โค้งรับกับมือมากขึ้น และ Beretta ยังให้แผ่นด้ามแบบ modular เพื่อให้ผู้ใช้ปรับความหนาได้ตามต้องการ ศูนย์เล็งด้านหน้าแบบไฟเบอร์ออปติกคู่กับศูนย์เล็งหลังแบบปรับได้ ทำให้การเล็งเป้าหมายเร็วขึ้นและชัดเจนขึ้นแม้ในที่แสงน้อย โดยรวมแล้วดีไซน์ของรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมแต่เพิ่มความทันสมัยอย่างลงตัว ในด้านของสมรรถนะ เอ็ม เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ทำได้ยอดเยี่ยมสมการรอคอยตัวปืนใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร ให้การยิงที่นุ่มนวลและแม่นยำมาก ระบบไกแบบ Double Action Single Action ได้รับการปรับแต่งให้ลื่นและเบาขึ้นกว่ารุ่นก่อน แรง recoil ลดลงอย่างเห็นได้ชัดด้วยระบบควบคุมแรงสะท้อนถอยหลังแบบใหม่ของ Beretta ทำให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้นและคุมปืนได้ดีขึ้น เมื่อลองใช้งานจริงปืนทำงานได้อย่างราบรื่นสไลด์เลื่อนอย่างมั่นคง reset ไกสั้นและตอบสนองไวความแม่นยำยังคงเสถียรแม้ยิงรัวต่อเนื่อง รุ่นใหม่นี้ยังมีการออกแบบรางป้อนกระสุนและลำกล้องใหม่เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ แทบจะไม่มีปัญหาการติดขัดของลูกกระสุนเลย ไม่ว่าจะใช้เพื่อป้องกันตัวหน้าที่ราชการหรือยิงเล่นเพื่อความบันเทิง เอ็ม เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ให้ความมั่นใจและเสถียรภาพที่คุณคาดหวังจากปืนพกระดับแนวหน้าได้อย่างเต็มที่ หนึ่งในจุดเด่นที่น่าสนใจที่สุดของ Beretta M เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือฟีเจอร์ใหม่ที่ตอบโจทย์ยุคสมัย Beretta เพิ่มรางสไลด์ที่พร้อมติดตั้งกล้องเล็งแบบ Red Dot ได้โดยไม่ต้องปรับแต่งเพิ่มเติม ซึ่งถือเป็นการพัฒนาใหญ่สำหรับผู้ที่นิยมใช้กล้องเล็งในปืนพก นอกจากนี้ยังมีรางอุปกรณ์เสริมมาตรฐานสำหรับติดไฟฉายหรือลำแสงเลเซอร์ ทำให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ของตัวเอง ระบบควบคุมแบบ สอง มือเช่น Safety Cocker และปุ่มปลดสไลด์ถูกออกแบบให้ใช้งานได้สะดวกทั้งสำหรับคนถนัดซ้ายและขวา อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีการเคลือบผิวรุ่นใหม่ที่ช่วยเพิ่มความทนทานต่อการกัดกร่อน แม้ในสภาพอากาศที่รุนแรงเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเชิงอาชีพและพลเรือน รุ่นนี้มาพร้อมแมกกาซีนมาตรฐานความจุ สิบแปด นัด ซึ่งถือว่ามีความจุมากกว่ารุ่นก่อนๆอีกด้วย สำหรับราคานั้น Beretta M เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์อเมริกาสำหรับรุ่นพื้นฐานโดยอาจแตกต่างเล็กน้อยตามร้านค้าและการตั้งค่า ถือว่าอยู่ในระดับแข่งขันได้เมื่อเทียบกับปืนพก เก้า มิลลิเมตร ขนาดเต็มในกลุ่มพรีเมียมโดยเฉพาะเมื่อคำนึงถึงชื่อเสียง คุณภาพการผลิตและฟีเจอร์ใหม่ๆ หากเลือกรุ่นที่มาพร้อมกล้องเล็งหรือเคลือบแบบแท็กติก ราคาจะขยับขึ้นเล็กน้อยเกิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ แต่สำหรับผู้ใช้ส่วนใหญ่ประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือที่ได้จากราคามาตรฐานถือว่าคุ้มค่ามาก โดยสรุปแล้ว Beretta M เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการผสมผสานระหว่างงานฝีมือแบบดั้งเดิมกับนวัตกรรมสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว มันยังคงเอกลักษณ์ในแบบฉบับของ Beretta แต่เพิ่มเติมสิ่งที่ผู้ใช้งานยุคปัจจุบันต้องการ เช่นการจับถนัดมือยิ่งขึ้นรองรับกล้องเล็งควบคุมแรง recoil ได้ดี และมีความทนทานสูงไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนของ Beretta มายาวนาน หรือกำลังมองหาปืนพกขนาดเต็มที่เชื่อถือได้และอัดแน่นด้วยคุณสมบัติ เอ็ม เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือรุ่นที่ควรค่าแก่การพิจารณาอย่างยิ่ง มันสวยงามทนทานและผ่านการพิสูจน์มาแล้วในสนามจริง นี่แหละคือความเป็นตำนานของ Beretta ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับ Beretta M เก้า รุ่นใหม่นี้ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ